วันนี้เราพาเกาหลีได้สิครับ เราพาหนุ่มเกาหลี ไปน้ำพุร้อนได้สิครับนี่ นี่ครับน้ำพุร้อน ไปครับนั่งรถประมาณหนึ่งกิโลครับ เอฟ ซี ครับนะผมก็ยืนได้สิครับนะ เพราะว่ารถเราเข้าไม่ได้สิครับต้องเป็นรถของ สองแถวแถวนี้สิครับนะ พี่ข้างบนมันมีอะไรบ้างครับข้างบนมีอะไรครับ
อะไรนะครับ
ข้างบนมีอะไรไหมครับ
อ๋อก็มีบ่อกำเนิดครับ
บ่อบ่อกำเนิด
บ่อกำเนิดน้ำพุร้อนเลยครับ
มันร้อนมากเลยพี่
ก็พอได้อยู่
พอได้อยู่เนาะ
ใช่ครับ
นี่สิครับเดี๋ยวเราพา ทุกท่านนะครับบ่อน้ำพุร้อนนะครับด้านบนกันครับมากับหนุ่มเกาหลีสิครับนะเจอข้างทางเลยก็เลยเอาขึ้นรถมาด้วยครับสิครับ นี่ครับเจอข้างทางนะครับ จะพาหนุ่มเกาหลีมาปล่อยปลาครับวันนี้ <laughs> พาหนุ่มเกาหลีมาปล่อยปลาครับวันนี้ครับสิ ไปครับ <laughs> พาหนุ่มเกาหลีมาปล่อยปลาครับไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างบนครับทุกท่าน โหวิวสวยมากครับ วิวสวยมากครับ วิวสวยมากครับ ข้างบนนี้จะเป็นมันจะเป็นแบบว่า แหล่งน้ำพุแล้วก็ฮุนเซ็นนะครับอาขาอาขาจุ่มนะครับท่านละยี่สิบบาทพี่ ถึงแล้วนี่ไง โอ้ไป รับลูกชายก่อนรับรับนนจุนก่อน คุณชายเสด็จครับ ครับถึงแล้วครับคุณชายเสด็จครับคุณชายจุนไปออกมาไปดูเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้ว นี่ครับพี่ครับเราจะมาแช่น้ำร้อนกันนะครับ นี่สิครับ
แช่เท้าไหมคะ
แช่เท้าค่ะ นี่ครับ
ค่ะ
ใช่จุน จุนชอบไหม
เดี๋ยวไหว้ก่อนแล้วค่อย
มา
เดี๋ยวไปไหว้ก่อน
อามามาดูหลานหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจ่ายเดี๋ยวค่อยจ่ายเดี๋ยวพี่ปอนจ่าย
มามามา นี่ครับนี่ครับ ฮะห้ามเอาเท้าแช่ในบ่อน้ำนี้ตอนผมอ๋อนี่อุ้ยน้ำใสมากเลยอ่ะพี่ปอน น้ำใสแจ๋วเลย นี่คือบ่อน้ำพุร้อนครับภูมิใจไทย นี่ครับ เชิญลองมือจับเป็นรถร้อนไหมลูก เฮ้ยมามา นี่ครับ
แตะนะลูกห้ามแตะนะ มันจุนมา
โอ้โหวิวสวยมาก
ครับเอามือมาครับ
นี่ เออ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 ชอบชอบ พี่สี่ครับน้ำใสมากเลยอ่ะ น้ำใสมากครับนี่เป็น อันนี้เป็น มันเป็นน้ำพุร้อนนะครับนะ เอฟ ซี ครับดูน้ำเดือดน้ำเดือดน้ำเดือด นี่สิครับน้ำเดือดครับนี่ครับ นี่สิครับน้ำเดือดนะครับ น้ำเดือด เอฟ ซี มันเกิดมาจากกรรมน่าจะเกิดมาจากกรรมฐานนะ เอฟ ซี ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปไหว้กัน นี่ครับดู ต้นกำเนิดน้ำพุร้อนสิครับ นี่ครับพาหนุ่มเกาหลีนะมาปล่อย ผู้ร้อน เจ้าปู่เจ้าพ่อฮูเจ้าแม่ดาวเรือง มาขอพรเร็ว จุนขอพรครับพี่ครับ พาพี่ปอนสายมูมาให้พี่
Nothing, nothing.
ครับน้ำพุ
Here, bubble, bubble.
ร้อนร้อน เจ็ด เนี่ยเดือดเดือดพุดพุดเนี่ย
음, 온센.
ฮุนเซนฮุนเซน
Original this.
ฮุนเซน
음.
นี่ครับ จะพาหนุ่มเกาหลีมา พาหนุ่มเกาหลีเอาขาแช่น้ำนะครับฮุนเซนกันวันนี้ครับพี่ครับ
온 센.
เสร็จปุ๊บเราก็จะปล่อยหนุ่มเกาหลีไว้ที่นี่สิครับเราเราไม่เอากลับนะครับ
Bubble, bubble, bubble.
ไปนี่ครับ นี่ครับเกาหลี นี่ครับมาขอพรนะมาขอพร
อืม
เอฟ ซี ครับมา เดี๋ยวเราจะมาเซียมซีกัน
โอ้น้ำพุ
อาม่าที่ไหนอาม่า
อ้าวโอ๊ย
คือดีให้โดนให้ให้ให้
เอาให้มาเอาให้มา
stop นะ
มาไป คุณทีเอานี่ไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
นี่นะมามาไหว้หน่อย
อืม
ให้แม่ไหว้
แป๊บนึง
อืม
ตัวแรกนะครับ อ่ะหนึ่งหกพอแล้ว
โอ้
พอ มาอีกตัวหนึ่ง
อืม
อืมพอแล้วแม่ก็พอ
แม่นะลูกโชคลาภนะ
โอ้
อืม
สองหนึ่งหก
อ่า
เฮ้ย
ได้เลขสอง
มาตัวเดียวกัน
สองหนึ่งหก
อ่ะจริงเหรอ
เมื่อกี้ก็หนึ่งหกอ่ะอ๋อสองกับหนึ่งหกเหรอ
เออ ใช่ มา เอานะ แล้วแม่นะ
อีไปอีไป
มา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  ไปสิครับสองหนึ่งหก
อืม
นี่ครับน้ำพุ นี่ น้ำพุสิครับโอ้โหพาจุนมา นี่ครับบ่อน้ำพุนะครับ ฮะ
ป๊าป๊าลูกได้
นี่ครับมาไหว้ขอได้ขอสามตัวนะหนึ่งหกสองสองหนึ่งหกนะครับ ศาลคุณแม่ดาวเรืองให้สิครับนะสาธุนะคุณแม่เนอะกลับไปขอลูกค้าขายดีๆนะคุณแม่นะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเจอเจอ เจออะไรอ่ะ เจออะไร เจออะไรอ่ะ
ผีเสื้อเยอะมากเลยอ่ะ
ฮะ
ผีเสื้อเยอะ
พี่ครับดูพี่เขาแช่เขาบอกร้อนมากเลยนะพี่ ร้อนเหรอครับ
ร้อนค่ะ
โอ้ย
ปรับสภาพแล้วก็อยู่ตัวไม่ร้อนแล้วค่ะ
นี่ครับพี่ครับ ต้มไข่สุก
오
โอ้
오, hot, hot, hot.
ทางนี้ไม่ร่มกว่าเนี่ย
No, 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 video, video.
เออ
오케이.
เอโบทำไมยูโกเยอะเอโบยะ
เฮ้ยสิครับ เฮ้ยร้อนมาก
อันนี้คือทำอะไร
เอาไว้เวลาขึ้นมาเช็ดเท้า
오,
เฮ้ย ยาโบยาโบ
오, very hot, 여 보.
จุนจุน จุนไม่เอา นี่สิครับนี่ก็จะเป็นบ่อน้ำร้อนนี่สิครับเราจะมา
อุ้ยดีอ่ะอุ้ยคลายได้เยอะเลยอ่ะ
แช่ ช่วยอะไรพี่ถามจุนโฮดีว่าช่วยเรื่องอะไร
What help here?
บอลเฮล
What what help was the what good
응?
feeling?
This?
Yeah.
Skin, skin.
อ่าให้ผิวค่ะให้ผิว
And 이거 blood.
แล้วก็ให้ เลือดเลือดวิ่ง
Blood clean.
ให้
응,
ดี
เลือดวิ่งอ๋อให้ผิวเลือด
어.
เลือดวิ่งดี
วิ่งดี นี่ครับ
이거 เกาหลี 온센
เกาหลีอุนเซ็น
water.
พอ
พอเลยเหรอ
어.
อ๋อ
And long time 뭐 thirty minutes, twenty minutes, thirty minutes.
ถ้าอยู่ที่เกาหลีเขาจะแช่กันประมาณยี่สิบถึงสามสิบนาที
Skin 어, 이거 mineral mineral water, mineral water.
อ่า
이거 skin soft, very soft, clean.
อ๋อ
ผิวนุ่มแล้วก็
ผิวนุ่ม
เหมือนเหมือนทำความสะอาดผิวอ่ะ
Clean
อืม
이거 very soft.
ดีอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นจูนอย่าทำอย่างนั้นอุ้ยโอ้ยเขาเขาเขาพกมาจูน จูนครับเขาจูนยาย จูนไม่ทำงี้นะครับน้องจูน นั่งเฉย จูนนะดีเช้าจูน
เหนื่อย
จูนเช้าเป็นไง
งั้นเมื่อวานมาแช่
ว่าไง
Blood up, blood.
ใช่แล้วก็เมื่อคืนจะนอนสบาย
ใช่นี่ครับมีการ ให้เลือดลมมันเดินดีแล้วก็ผิวพรรณนะครับนะจุนโฮบอก
But this is clean.
เหรอ ร้อนนะ มันช่วยทำให้ร้อน ไม่ร้อนเหรอ
น้ำอม
น้ำอุ่น
น้ำอมดูเอีย
마사지, 마사지.
เหนื่อยเหนื่อยเนี่ย
This good why muscle have
น้ำ
어 이거 soft.
เนี่ยทำบ้านมี
ไปยังกี่
อืม อ๋อแบบครับ อืมนี่ครับดีครับ
이거 Japan many Japan. Japan.
อุนเจนอุนเจน
Japanese people exercise.
เย็นในร้อน มั่ว ร้อน
แดง น้ำอมน้ำอม
น้ำอุ่นน้ำอุ่น
อม
서울 many have 서울.
ชอบ
เตะน้ำด้วยเลย
เฮ้ยขาดจนแดงเลยอ่ะ
Big size have big
ขาหนูก็แดง
ขาดจนแดงเลยอ่ะ เฮ้ย
Before home have near have.
เฮ้ย อุ้ยร้อนจุนอย่ากระดีงาน
ได้แล้วได้แล้วรู้แล้ว
อืม
หนูหนูหนูยืน
แช่เลยจะได้ไม่เมื่อย
ยืนได้ลูกยืนได้
เลือดลมวิ่งดี